สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูสถานที่ที่เราจะสามารถปลดล็อกมหารูนกันนะครับ ว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างนะครับ หลังจากได้มาแล้วจะต้องไปปลดล็อกที่ไหน ก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจในเรื่องของมหารูนก่อนนะครับ มหารูนเนี่ยในเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกัน เห็นไหมครับกอดริก ไลคาร์ดลาดาน มอร์กอตม็อก มาเลเนีย แล้วก็มหารูนแห่งสัมภเวสีนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยตัดมหารูนแห่งสัมภเวสีทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องไปปลดล็อก เราจะได้มาหลังจากเราชนะเลนาร่าแล้วนะครับ ราชินีแห่งจันเพนเนี่ยนะครับ คือรูนอันเนี้ยทำให้เราสามารถ re status ได้นะครับ เราไม่สามารถเอามาใส่เพื่อเพิ่มความสามารถของเราได้นะครับ แต่อีก 6 ชิ้นนะครับ ผมที่พูดถึงก่อนหน้าเนี่ยเราจะต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยกรอดดิกจะเป็นชิ้นแรกที่เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าเราจะปลดล็อกที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดชื่อสถานที่ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยรูนของกรอดดิกเนี่ยนะครับจะต้องมาปลดล็อกที่นี่ครับ หอประธานพรลิมเกฟนะครับ จะอยู่บริเวณนะครับ แถวแถวลิมเกฟนะครับผม 2 จะมีตรงนี้ครับ หอประธานพรลีโอเนียเนี่ยคือไม่ได้เอาไว้เพื่อปลดล็อกมหารูนของเลนาร่าครับ แต่มีไว้เพื่อขึ้นไปเอา key item ชิ้นหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ไปที่นี่นะ บอกเพื่อนๆก่อนว่าผมจะไม่ไปที่นี่เพราะมันไม่จำเป็นต้องไปปลดล็อกนะครับ แต่ถ้าใครจะทำ quest ไปเอา key item ไปได้เลยครับ แต่การจะไปหอคอยนี้ได้ จะต้องมี key item จาก quest ของแลนนี่ก่อนเท่านั้นถึงจะไปได้นะครับ เราจะมาดูที่ปลดล็อกมหารูนครับ ตรงนี้กันครับแคริตนะครับของลาดานนะครับ ของลาดานเนี่ยเราจะต้องมาปลดล็อกตรงนี้ครับหอประธานพรจะอยู่แถวๆนี้ นะครับผมบริเวณตรงกลางด้านบนนะครับผมคือมันจะอยู่บริเวณเนินมังกรนะครับ ให้เราเนี่ยตรงขึ้นมาตรงนี้จะเจอหอประธานพรแคริตนะครับ แล้วของไลคาร์ดอยู่ที่ไหนครับ ของไลคาร์ดเนี่ยเราเจอเขาบริเวณนี้ครับภูเขาไฟเกลเมียนะครับผม แต่ว่าที่ปลดล็อกมหารูนของเขาเนี่ยดันจะต้องมาตรงแถวไอ้นี้ครับนครหลวงนะครับผมแต่ยังไม่ต้องเข้าไปในนครหลวงครับ มันจะมีอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งครับชื่อว่าอุโมงค์ที่ถูกปิดผนึก การจะไปได้เนี่ยเราจะต้องผ่านอุโมงค์นี้ครับเพื่อทะลุไปจนถึงหอคอยประธานพรอัลตัสตะวันตกนะครับ นี่คือที่ปลดล็อกมหารูนของไลคาร์ดนะฮะและมหารูนนะครับผมของมอร์กอตกับมหารูนของม็อกเนี่ยจะต้องมาปลดล็อกที่เดียวกัน มันอยู่ที่เดียวกันเลยครับ คือหอประธานพรอัลตัสฝั่งตะวันออกนะครับ มาหอนี้หอเดียวปลดล็อกได้ถึง 2 มหารูนครับ และที่สุดท้ายคือหอประธานพรครับผมที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทะเลตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ปลดล็อกของมหารูนของมาเลเนียนะครับ แต่ละที่จะไปยังไงนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินไปเลยนะครับ ว่ามันจะเริ่มจากไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับของกรอดดิกนะครับ ผมจะเข้าทางเข้านะครับ ทางเข้าเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ จากตรงปราสาทสตอมวิวผมขอเริ่มจากจุดนี้นะครับ แน่นอนครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้อง หลบฝูงนะครับ ลูกกระสุนธนูพวกนี้นะครับ ไปให้ได้อย่าง ฉิวเฉียดนะครับ จะซ้ายจะขวายังไงก็ได้ครับ ตามสบายเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ฝีมือเลยนะฮะให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลย นะครับผมไม่ค่อยอยากอยู่ริมเกฟเท่าไหร่ครับเพราะว่า frame rate มันตกเราจะเจอน้องสิงโตอยู่ตัวหนึ่งนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ใช่สิงโตนำโชคนะครับมันไล่ฆ่าเราอย่างเดียวเลยนะถ้าเป็นสิงโตนำโชคร้องเพลงเลยนะฮะไปฮะ พอเรามาถึงตรงนี้ครับจะมีจุดพรให้เราเปิดอยู่1จุดเห็นไหมครับคุณผู้ชมเปิดได้เลยนะครับเสร็จแล้วให้วิ่งตรงเข้าไปนะฮะผมจะไม่ขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไปบนหอประธานพรนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาคุณผู้ชมนะครับผมแค่จะวิ่งไปให้ถึงหน้าประตูก่อนนะครับและแน่นอนครับว่า ประตูทุกประตูของหอประธานพรจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมมีมหารูนแล้วเท่านั้นย้ำนะครับต้องมีมหารูนก่อนถึงจะเปิดได้ ตรงบริเวณด้านนี้ครับทางที่วิ่งไปนะครับหอประธานพรของมหารูนก็อดดิกเนี่ยนะครับจะเจอยักษ์นะครับประมาณ3ตัวใครมี skill ในการวิ่งใครมี skill ในการหนี ตามสะดวกครับเนี่ยฮะมันเล็งเราแล้ว คุณผู้ชมก็กด warp เลย นะครับเราไม่ต้องสนใจพวกศัตรูอะไรพวกนี้เพราะว่าเราไม่ต้องการมาทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆในเกมนี้นะฮะเราต้องการเพียงแค่มาเปิดมหารูน นะครับพอเรา warp มานะครับประตูที่เคยเข้าไม่ได้ผมใช้คำนี้นะประตูที่เคยเข้าไม่ได้ด้านหน้าเราเนี่ย จะเปิดเข้าไปได้ครับอันนี้หลังจากที่เราได้มหารูนของกรอดดิกแล้วนะครับอันนี้เส้นทางแรกนะครับที่จะมาเปิดของกรอดดิกต่อไปครับเราจะไปดูว่าแคริตเนี่ยเปิดยังไงนะฮะบริเวณด้านนี้ครับ จะมีจุดพรที่ชื่อว่าทิศตะวันตกเนินมังกรนะครับผมจะขอเริ่มจากตรงนี้เพราะว่าตรงจุดนี้มาง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ พอเรามาแล้วเนี่ยนะครับให้เรา ควบม้าเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นหอคอยเลยครับสูงๆนั่นแหละครับหอประทานพรของแคริตที่จะทำให้เราเนี่ยปลดล็อกมหารูนของลาดานได้นะครับหรือว่า General ลาดานนะฮะให้เราควบมาวิ่งตรงมาทางด้านนี้ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอกิ่งไม้นะครับบริเวณด้านหน้าให้เรากระโดดลงไปเลย นะครับเห็นไหมฮะกิ่งไม้ครับ ให้เรากระโดดลงไปเลยครับกิ่งนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรากระโดดลงมาด้านนี้เลยฮะ เราจะเจอทหารเนี่ยแอบอู้อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ให้เราจัดการทิ้งเลยนะฮะ เคี่ยนมันมันอู้งานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราปีนขึ้นด้านนี้ครับผมอาจจะไม่ได้ speedrun อะไรเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าต้องการให้คุณผู้ชมเห็นเส้นทางว่าเราจะต้องไปตรงไหนข้างหน้าจะมีบันไดไม่ต้องไปครับให้เราขึ้นด้านขวานี้ ตรงนี้เนี่ยให้ดูให้ดีนะครับระวังตกเหวอะไรอย่างนี้นะครับให้เราเคี่ยนมันฮะ พอมันอู้งานให้เราเคี่ยนมันนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เรา ขึ้นบันไดนี้ครับที่อยู่ข้างน้องคนนี้ พอเราปีนบันไดนี้ขึ้นมาครับเกือบสุดแล้ว นะฮะ ให้เราไปด้านซ้ายต่อครับด้านนี้ครับตรงนี้เห็นไหมครับมันมีร่องอยู่ระวังตกให้เรากดวิ่งนะครับวิ่งกระโดดเท่านั้นนะเดี๋ยวหล่นตรงนี้มีร่องครับไปต่อ นะครับไปเลยนะครับทางด้านนี้ ไอ้นี่อู้มันมีชอบพวกอู้เยอะนี่ฮะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับทางนี้มีทางไป ให้เราวิ่งกระโดดครับกะจังหวะให้ดีวิ่งกระโดดครับอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับระวังหล่น ปึ๊บ นะครับเจอบันไดทางขึ้นครับพอเราถึงด้านบนสุดตรงด้านนี้นะครับเราก็จะเจอจุดพรครับของหอประธานพรในแคริตแล้วนะครับซึ่งหลังจากจุดพรเนี่ยมีตัวเลือกให้คุณผู้ชม2ฝั่งนะครับ1คือไปปลดล็อกมหารูนของลาดานนะครับนี่ครับจุดพรการปลดล็อกมหารูนของลาดานให้คุณผู้ชมวิ่งมาทางนี้ครับ และระวังโดนหลอกครับตรงนี้เนี่ยมันหลอกเรานะบางคนโดนหลอกครับ บางคนบอกว่าพอวิ่งมาถึงปุ๊บเฮ้ยประตูเปิดไม่ได้ทำไมกันเนี่ยฟ้าเปิดไม่ได้เพราะประตูมันอยู่ตรงนี้ครับซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมก็เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปรับ ปลดล็อกนะครับมหารูนต่อไปนะครับของไลคาร์ดผมจะขอเริ่มจากบริเวณด้านนี้ครับเดี๋ยวลงกันไม่ถูกนะเพราะว่าบริเวณด้านเนี้ยเราสามารถปลดล็อกนะครับผมจุดพรได้เลยหลังจากเราเข้ามาในเขตเมืองหลวงแล้วนะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะวิ่งตรงมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยจะเจอจุดที่ชื่อว่าพฤกษาเงามายากำแพงรอบนอก นะครับพอจุดนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะรู้แล้วว่าเราสามารถควบม้าได้ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ควบม้าไปเลย นะครับ ปึ๊บขอดูก่อนผิดด้านด้านนี้ฮะ ด้านนู้นนะฮะ อ้อยติดนะครับให้คุณผู้ชมควบม้ามาทางด้านนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ speedrun ให้เพราะว่าระยะทางวิ่งมันค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึง ลงไปด้านล่างได้ฮะคุณผู้ชม และที่สำคัญคืออุโมงค์นี้เนี่ยเป็นอุโมงค์ที่มีกระดิ่งที่ทำให้เราเอาไปแลกคุณยายร้านขายของนะครับและเราจะสามารถซื้อหินแร่ได้ด้วยนะคุณผู้ชม และเราจะเจออุโมงค์ครับที่สุดทางนะครับตรงนี้ครับ เข้ามาเปิดจุดพรอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอุโมงค์นี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมคือมันเป็นอุโมงค์ที่มันมีภาพลวงตาปิดบังเราไม่ให้เราไปต่อได้นะฮะ เนี่ยครับอุโมงค์ที่ถูกปิดผนึกนะครับก็สมชื่อนะครับเพราะว่าเขาจะมีทางหลอกเรานะฮะ บริเวณด้านนี้ครับจะมีหีบสมบัติอยู่ตอนแรกฝั่งนี้เนี่ยมันจะโดนกำแพงหินนะครับให้เราหวดหรือให้เราวิ่งชนให้เราตีเนี่ยจะมีทางเปิดออกมานะครับพอเจอทางเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะเจอลิฟต์เห็นไหมครับฟืบขึ้นไปได้ศัตรูในนี้ค่อนข้างเก่งนะครับมันตามเราลงมางั้นก็ต้องดวลเดือดแล้ว เอาลงไปตายเรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วครับตรงนี้ครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คงหวดอะไรให้เรียบร้อยครับเพื่อเปิดทางนะฮะ ให้คุณผู้ชมระวังนิดนึงครับเพราะว่าเราจะต้องกระโดดนะครับตรงจุดนี้นะให้คุณผู้ชมมาทางนี้ครับ ปึ๊บถ้าเราหล่นลงไปข้างล่างเนี่ยจะเจอตัวที่เป็นเหมือนกับ Iron Maiden ครับ ผมจะไปเลยนะครับให้เรามาทางด้านนี้ครับ ใครอยากเคลียร์ monster อะไรตามสบายเลยตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเหมือนทางตันจริงๆต้องขึ้นทางนี้ครับเพราะไม่ตัน ปึ๊บไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ระวังครับลงมาแล้วก็ไปกันต่อ นะครับ บริเวณด้านนี้เนี่ยนะครับให้เราหวนแล้วเปิดทางออกมานะครับแล้วเจอเหมือนเถาวัลย์อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เราเนี่ยกระโดดเหยียบดีๆเพราะว่าเถาวัลย์ที่นี่ค่อนข้างลื่นนะครับ ให้เราหาทางกระโดดลงไปบนเถาวัลย์นะครับไม่แน่ใจบนเถาวัลย์ก็ลงหินก็ได้ครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเราเจอเถาล่างฟึบ ลงมาครับ แล้วเราก็วิ่งต่อทางนี้ครับแน่นอนครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราจะต้องปราบบอสให้เรียบร้อยก่อนนะฮะคุณผู้ชมก็จัดการบอสกันเองนะครับพอเราปราบบอสเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเจอทางที่ทะลุนะครับไปสู่หอคอยนะครับผมเพื่อปลดล็อกมหารูนของไลคาร์ดนะครับหอคอยนี้ครับผมจะไม่ขึ้นไปนะคุณผู้ชมไปขึ้นกันเองนะเห็นมีจุดพรไหมครับข้างหน้าเปิดจุดพรให้เรียบร้อยนะนี่คือจุดที่เราจะเก็บของมหารูนไลคาร์ดนะครับส่วนต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นของ มอร์กอสนะครับแล้วก็ม็อกนะครับมันเป็นหอคอยเดียวกันเพราะมันเป็นพี่น้องกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ย คุณผู้ชมดูนะผมจะขอเริ่มจากจุดนี้ละกันครับเพราะว่าใครที่เข้าเมืองหลวงมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าอ๋อจุดเนี่ยมันเข้ามามหานครปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเจอจุดพรตรงนี้ผมขอเริ่มที่จุดนี้นะครับและผมเนี่ยจะวิ่งยาวๆรัวๆเลยนะครับโดยที่ไม่สนใจพวกศัตรูหรือ monster ต่างๆนะฮะ เหลืออีก2จุดแล้วครับคุณผู้ชมจุดพร นะครับมาถึงปุ๊บนะครับนครหลวงเรนเดลนะให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งทะลุมาเลยนะครับ เราจะเห็นโอ้ตัวพวก snowman พวกนี้นะฮะ ก็ไปปั้นกับเอลซ่าได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ผมจะไม่ปั้นนะผมจะไปนี่ครับวิ่งยาว นะครับ แน่นอนครับว่าผมจะไปเลย นะครับ ผมจะไปเลยผมจะไม่สนมอนพวกนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะกระโดดลงบ้านหลังนี้ฮะปึ๊บ คุณผู้ชมเห็นไหม นะครับ ปึ๊บ ข้างหน้ามีกากอยฮะระวังนิดนึง นะครับเห็นไหมโอ้โหพวกนี้มันแค้นฮะ มันแค้นเรามันแค้นเราให้เราลงด้านนี้เลยครับขวาปึ๊บ ไปกันต่อครับ ทางด้านนี้ครับ ลงมาแล้วเลี้ยวขวานะครับประตูนี้เนี่ยจะปิดอยู่ครับตอนแรกให้เราเปิดประตูนี้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากเราเปิดประตูนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับข้างหน้าเนี่ยจะมีพวก แก๊งนะครับแก๊งสเตอร์ของพวกศัตรูเนี่ยรอกำจัดเราอยู่นะเราก็จัดการเขาให้เรียบร้อยครับ นะฮะวิ่งขึ้นบันไดหินตรงนี้มานะฮะเราจะเจอทางไปต่อนะครับและแน่นอนครับว่า มาเต็มเลยครับ เท้ารออยู่เพียบเลยนะฮะ โดนลุมยำทรีนแน่นอนครับระวังนะฮะ ไม่เซียนจริงอย่าวิ่งแบบผมนะฮะ มาแล้ว นะครับให้เราวิ่งเข้าห้องนี้ฮะเห็นซ้ายมือไหมครับคุณผู้ชม มันจะมีแท่นยกอยู่เห็นไหมครับปา ปึ๊บ ไฮยะ น้องมองหน้า น้องมองหน้านะฮะ คือทางเนี่ยจะพาเราไปสู่นะครับผมแท่นยกใหญ่โลซึ่ง เราเนี่ยจะมาได้ก็ต่อเมื่อไอ้นี่แหละครับเราปราบมอร์กอสแล้วถูกไหมครับคุณผู้ชมถึงจะยกแท่นใหญ่โลได้นะครับเพราะว่าเมลีน่าเขาจะมาให้แผ่นหินกับเรานะครับหลังจากเราขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชมให้เรามาทางด้านนี้เลย นะครับวิ่งตรงมานะฮะ ยาวๆ นะครับจะเจอเนี่ยครับศัตรูอีกประมาณ 2-3 คนก็พวกนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมตรงซ้ายมือตรงนี้คุณผู้ชมจะมีแมลงปีกแข็งอยู่เข็นลูกกลมๆกิ้งๆอยู่อย่าลืมฆ่าแล้วก็เก็บเอา skill มานะฮะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งตรงมาทางด้านนี้นะครับผมสุดทางครับเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปลิฟต์ยักษ์โลเนี่ยให้เราตรงไปนะครับแล้วลงแท่นนี้ไปข้างล่างครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปปลดล็อกมหารูนเนี่ยให้เรามาทางด้านขวาตรงนี้ นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นทหารคนนั้นไหม พอเราเข้าไปใกล้ๆบริเวณทหารตรงนี้ครับต้องบอกก่อนนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะโดนตัดเข้าไปในฉากดำครับซึ่งมันจะมีบอสรอคุณผู้ชมอยู่2ตัวเป็นยักษ์2ตัวครับที่จะเข้ามาลุมเราปราบเขาให้ได้ครับด้านหน้าคือหอคอยนะครับประธานพรที่จะปลดล็อกมหารูนของมอร์กอสและก็ม็อกราชันโลหิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดสุดท้ายกันนะครับก็คือที่ปลดล็อกของมหารูนของเมลีน่านะครับผมขอเริ่มจากตรงนี้ครับท่านไหน นะครับท่านไหนเนี่ยทำ quest ของรายานะครับจะเห็นแล้วว่าผมพามาถึงตรงนี้เลยนะครับถ้า quest ของรายาเนี่ยเดินทางมาที่นี่นะครับเราจะได้ปลดล็อก นะครับจุดพรตรงนี้เลยผมขอเริ่มจากจุดนี้นะครับเพราะว่าเราเข้ามาเปิดประตูอะไรด้านในแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมเห็นด้านนี้ไหมครับนี่คือตรงจุดที่เราเนี่ยเข้าไปสู้กับ NPC ที่ชื่อว่าวาแกรมนะฮะคุณผู้ชมกระโดดลงไปเลยก็ได้ครับอย่าไม่มีอีโก้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ตรงเข้าไปในห้องนี้ครับ นี่คือจุดที่เราสู้กับวาแกรมนะครับผม แต่เราเนี่ยจะเข้าทางด้านนี้แทนครับประตูนี้จะปิดอยู่คุณผู้ชมกดเปิดได้เลยนะครับผมหลังจากเปิดได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้างในคุณผู้ชมจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมีศัตรูโหดอยู่คือพวก Iron Maiden เนี่ยฮะพวกเนี้ยฮะ ไอ้พวก ตัวไถเลื่อยตัวไถโอ้ย น่ากลัวมันมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลบให้ดีนะฮะตรงนี้จะมีแท่นยกอยู่ครับ นะฮะให้คุณปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยนะครับแท่นเนี้ยมันจะให้เราขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วเราก็แค่ดึงสวิตช์ นะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะฮะ เราก็จะรอดพ้นจากพวก Iron Maiden ต่างๆนะครับเนี่ยฮะแท่นมาแล้วผมขออนุญาตนะครับสักครู่หนึ่ง นะครับเนี่ยปกติเวลาคุณผู้ชมเข้ามานะมันจะมีแท่นเนี่ยนะครับให้เราวิ่งเข้ามาแล้วเราก็ดึงคันโยกได้เลย นะครับ แต่มันจะมีวิธีทางลัดอีกวิธีหนึ่งครับท่านไหนเคยดูคลิป นะครับท่านไหนเคยดูคลิปนะครับที่ผมเขียนไว้ว่าแอบมาเก็บเครื่องรางนะครับสุดโกงที่ฝรั่งบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเกมนะครับก็คือทางจริงๆมันคือทางเดียวกันนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะมันคือทางเดียวกันถ้าคุณผู้ชมเคยมาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถวาร์ปลงจุดพรตรงนี้ได้เลยนะครับแต่สำหรับท่านไหนเนี่ยนะครับที่เคยมาครั้งแรกแล้วมาตรงนี้แต่ยังไม่ได้เข้าเมืองหลวงเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ลิฟต์นี้เพื่อเข้าไปในเมืองหลวงได้เท่านั้นเองครับแต่จุดพรเนี่ยสามารถวาร์ปมาลงได้นะครับคุณผู้ชมก็วาร์ปมาลงครับบนเนี้ยตรงเนี้ยจะมีโกเลมหินยักษ์ตัวใหญ่อยู่นะครับก็ใครจะสู้ก็ได้ใครจะไม่สู้ก็ได้ครับให้เราวาร์ปมาที่นี่ เลี้ยวซ้ายครับแล้วก็วาร์ปไปเลย นะครับจุดวาร์ปตรงนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยไปโผล่ที่หอคอยประทานพรกลางทะเลนะครับที่ทำให้ปลดล็อกรูนของมาเลเนียเห็นไหมครับเนี่ยครับจะโผล่มาตรงนี้เลยหอคอยประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวนะครับถ้าคุณผู้ชมมีมหารูนของมาเลเนียคุณผู้ชมก็สามารถเปิดประตูนี้เข้าไปได้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือจุดปลดล็อกมหารูนทั้งหมดนะครับผมทั้ง6มหารูนด้วยกันนะครับผมคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมกันไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ